กลับมารับชมไทยบันเทิงครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปดูเรื่องราวของอารยธรรมลึกลับ สร้างหอสังเกตการณ์ดวงอาทิตย์เก่าแก่ที่สุดในทวีปอเมริกา เมื่อราว 2,300 ปีที่แล้ว ซึ่งเป็นเวลานานนับพันปี ก่อนที่จักรวรรดิอินคาจะเรืองอำนาจในแถบอเมริกากลาง มีอารยธรรมลึกลับของชนเผ่าไม่ทราบชื่อในประเทศเปรู ได้สร้างหอสังเกตการณ์ดวงอาทิตย์ที่สามารถบอกวันเวลารวมทั้งทำนายการมาถึงของฤดูกาลและเหตุการณ์สำคัญทางดาราศาสตร์ได้อย่างแม่นยำ กลุ่มอาคารทางดาราศาสตร์ชานกิโย ซึ่งตั้งอยู่ในทะเลทรายริมชายฝั่งทะเลของประเทศเปรู ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกเมื่อปี 2021 แม้จะมีความเก่าแก่เพียงครึ่งเดียวของโบราณสถานทางดาราศาสตร์อย่างสโตนเฮนในสหราชอาณาจักร แต่ก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นผลงานชิ้นเอกที่สร้างสรรค์จากอัจฉริยภาพของมนุษย์ กลุ่มอาคารทางดาราศาสตร์นี้ประกอบด้วยวิหารบนเนินเขา ซึ่งอยู่ภายในกำแพงที่ล้อมรอบเป็นปราการแน่นหนาถึง 3 ชั้น ภายในเขตวิหารมีหอดูดาว และอาคารที่ใช้เป็นศูนย์กลางการปกครองดูแลพื้นที่โดยรอบ แต่โครงสร้างที่มีความโดดเด่นและสำคัญที่สุดได้แก่หอสังเกตการณ์ดวงอาทิตย์ ซึ่งตั้งอยู่บนสันเขาบนกำแพงชั้นนอก หอสังเกตการณ์ดวงอาทิตย์นี้มีลักษณะเป็นหอคอย 13 แห่ง ซึ่งเรียงตัวเป็นแนวยาว 300 เมตร จากทิศเหนือไปจรดทิศใต้ ดูแล้วคล้ายกับซี่ฟันในปากที่แต่ละซี่แยกห่างออกจากกันเล็กน้อย เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นหรือตกแสงอาทิตย์จะส่องลอดผ่านช่องที่หอคอยแยกจากกัน โดยตำแหน่งที่แสงส่องผ่านนี้จะเลื่อนไปเรื่อยๆตามตำแหน่งของดวงอาทิตย์บนท้องฟ้า ซึ่งก็เปลี่ยนไปตามวันแต่ละเดือนของแต่ละปี ตัวอย่างเช่นวันคริสมายัน ดวงอาทิตย์จะขึ้นทางขวาของหอคอยด้านขวาสุด ในขณะที่วันเหมายัน ดวงอาทิตย์จะขึ้นทางซ้ายของหอคอยด้านซ้ายสุด ส่วนวันสารทวิสุวัตดวงอาทิตย์จะขึ้นตรงช่องระหว่างหอคอยที่ 6 และ 7 นักดาราศาสตร์สามารถสังเกตดวงอาทิตย์ขณะขึ้นหรือตกที่โบราณสถานแห่งนี้ได้ ทั้งจากฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกของแนวหอคอยดังกล่าว โดยต้องไปยืนที่ฐานสังเกตการณ์ซึ่งคนโบราณสร้างไว้ตรงด้านล่างของแนวสันเขา แล้วจึงสามารถนำข้อมูลตำแหน่งของดวงอาทิตย์มาทำนายการเริ่มต้นหรือสิ้นสุดฤดูกาลต่างๆล่วงหน้าได้ 2-3 วัน ผลการศึกษาจากการขุดค้นทางโบราณคดีอย่างเป็นทางการ ซึ่งเพิ่งมีขึ้นเมื่อต้นศตวรรษที่ 21 ชี้ว่ากลุ่มอาคารทางดาราศาสตร์ชานกิโยถูกสร้างขึ้นในยุคไม่เกิน 400 ปีก่อนคริสตกาล และได้ถูกทิ้งร้างไปในช่วงศตวรรษที่ 1 โดยนักโบราณคดียังไม่ทราบสาเหตุว่าเป็นเพราะอะไรกันแน่ ทีมนักโบราณคดีของทางการเปรูตั้งชื่อให้อารยธรรมที่สร้างหอสังเกตการดวงอาทิตย์นี้ว่าวัฒนธรรมคาสมาเซชินตามชื่อของแม่น้ำสองสายที่ไหลขนาบทั้งสองด้านของพื้นที่อู่อารยธรรมโบราณ ร่องรอยที่ปรากฏบนตัวโบราณสถานชี้ว่าขณะที่สร้างเสร็จใหม่ๆนั้นมีการทาสีเหลืองสดสีเนื้อที่ออกเหลืองอมน้ำตาลและสีขาวบนกำแพงกับผนังอาคารทั้งยังมีการเขียนลวดลายต่างๆและประทับลายนิ้วมือเพื่อตกแต่งด้วยคาดว่าชนเผ่าซึ่งเคยอยู่ในบริเวณนี้บูชาดวงอาทิตย์เหมือนชาวอินคาทั้งยังมีการประกอบพิธีกรรมต่างๆเพื่อบูชาสุริยเทพซึ่งจะเห็นได้จากการสร้างขั้นบันไดขึ้นไปบนแนวหอคอยเพื่อเข้าใกล้ท้องฟ้าให้มากที่สุดอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจครับมีการพบเมืองใหญ่อารยธรรมมายาในป่ากัวเตมาลาคณะนักวิจัยในโครงการสำรวจและวัดระยะด้วยแสงเลเซอร์ค้นพบร่องรอยของเมืองโบราณขนาดใหญ่ในป่าทึบทางตอนเหนือของประเทศกัวเตมาลาซึ่งเมืองดังกล่าวเป็นหลักฐานชี้ว่าอารยธรรมมายาในยุคที่รุ่งเรืองสูงสุดเมื่อราว 1,500 ปีก่อนมีอาณาเขตกว้างขวางและมีประชากรจำนวนมากกว่าที่เคยคาดกันไว้ 3-4 เท่าคณะนักวิจัยใช้การยิงแสงเลเซอร์จากเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์ลงไปยังพื้นที่สำรวจ 2,100 ตารางกิโลเมตรเพื่อตรวจสอบบริเวณที่เป็นป่าทึบโดยใช้ข้อมูลดิจิทัลที่ได้จากการสะท้อนกลับของแสงเลเซอร์ได้เผยให้เห็นแท่นหินที่เป็นรากฐานของอาคารบ้านเรือนกว่า 60,000 หลังรวมทั้งโครงสร้างของพีระมิดขนาด 7 ชั้นป้อมปราการกำแพงเมืองคูน้ำและทางยกระดับขนาดใหญ่เพื่อการสัญจรไปมาอีกด้วยศาสตราจารย์สตีเฟน ฮิวสตันผู้เชี่ยวชาญด้านโบราณคดีและมานุษยวิทยาจากมหาวิทยาลัยบราวน์ของสหรัฐบอกว่าการค้นพบครั้งนี้ถือว่าเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการศึกษาอารยธรรมมายาในรอบ 150 ปีที่ผ่านมาคณะนักวิจัยในโครงการไลด้าได้นำข้อมูลจากแสงเลเซอร์มาสร้างเป็นแผนที่ 3 มิติซึ่งแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าที่ผ่านมานักโบราณคดีประเมินความยิ่งใหญ่และความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของอารยธรรมมายาต่ำเกินไปทั้งที่จริงแล้วอาณาจักรของชาวมายามีอาณาเขตกว้างขวางกว่าที่คาด 3-4 เท่าและอาจมีประชากรสูงสุดถึง 15 ล้านคนซึ่งเทียบได้กับความเจริญของอารยธรรมกรีกและจีนโบราณข้อมูลจากการสำรวจด้วยแสงเลเซอร์ยังชี้ว่าชาวมายาทุ่มเททรัพยากรเพื่อการป้องกันเมืองมากกว่าที่คิดโดยมีการสร้างกำแพงใหญ่ที่มีคูน้ำล้อมรอบรวมทั้งป้อมปราการจำนวนมากสิ่งค้นพบที่น่าทึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือทางยกระดับขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อเป็นเครือข่ายกับเมืองโบราณอีกหลายแห่งในแถบนั้น ซึ่งช่วยให้ผู้คนสัญจรไปมาได้โดยสะดวกแม้ในฤดูฝน ทางยกระดับดังกล่าวมีความกว้างพอที่จะใช้ลำเลียงสินค้าจำนวนมากในช่วงที่มีการสัญจรไปมาคับคั่งได้ ทั้งนี้เทคนิคใหม่ในการสำรวจและวัดระยะด้วยแสงเลเซอร์ ช่วยให้นักโบราณคดีทำงานได้อย่างรวดเร็วขึ้น แทนที่จะต้องใช้เวลาเดินเท้าไปในป่าและขุดค้นหาร่องรอยของโบราณสถานเป็นเวลานานหลายปี โดยมีการใช้เทคนิคนี้สำรวจซากเมืองโบราณที่ค้นพบใหม่ใกล้กับนครวัดของกัมพูชามาแล้ว อารยธรรมมายามีความเก่าแก่ราว 3,000 ปี ครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ในภูมิภาคอเมริกากลาง ซึ่งรวมถึงทางตอนใต้ของเม็กซิโก พื้นที่ของประเทศกัวเตมาลาและเบลิสทั้งหมด รวมทั้งบางส่วนของตะวันตกของประเทศฮอนดูรัสและเอลซัลวาดอร์ด้วย โดยชาวมายามีความก้าวหน้าทางวิทยาการอย่างสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านวิศวกรรม คณิตศาสตร์ สถาปัตยกรรม และดาราศาสตร์ เม็กซิโกเป็นประเทศที่ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก ทว่าในใจกลางชุมชนชาวมายา ซึ่งเป็นชนพื้นเมืองของเม็กซิโก ในรัฐเชียปัสทางภาคใต้ของประเทศนั้น กลับมีชุมชนชาวมุสลิมตั้งอยู่ ในพื้นที่รัฐเชียปัส มีชาวมายาที่นับถือศาสนาอิสลามอาศัยอยู่ราว 300 คน แม้ในอดีตชนพื้นเมืองเหล่านี้จะเคยมีวัฒนธรรมบูชาเทพเจ้า ทว่าเมื่อเม็กซิโกตกเป็นเมืองขึ้นของสเปนในศตวรรษที่ 16 ก็ได้รับอิทธิพลการนับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก จากนั้นในช่วงทศวรรษที่ 1990 ชาวมุสลิมจากสเปนได้นำศาสนาอิสลามเข้าไปเผยแผ่ในเม็กซิโก ทั้งหมดคือเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ bbc.com ครับ